หรือว่าด้านล่างนะครับ เป็นการกดให้ตัวนี้ติดก่อนนะครับ พอมันติดแบบนี้ปุ๊บ ด้านบนเราก็กดเลยครับ ครับ ก็ต่อมานะครับ จะมาสอน ตั้งค่านะครับ ตัว hotkey นะครับ hotkey นี่จะมีให้ตั้งค่าอยู่สองแบบนะครับ ก็คือ แบบแรกนะครับ ก็คือเราสามารถกดได้เลยนะครับ พวกฟังก์ชันเพิ่มแสงลดแสงอะไรพวกนี้เราสามารถกดได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องกดปุ่มอื่นนะครับ แต่ถ้าเราจะ กดแบบปกตินะครับ ก็คือพวก เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ธรรมดา เราต้องกดปุ่มฟังก์ชันให้แสงติดนะครับ ถึงจะกดได้นะครับ ส่วนแบบที่สองนะครับ จะเป็นแบบ ให้เรานะครับ กดปุ่มฟังก์ชัน แล้วก็ ปุ่ม เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะครับ ที่เป็นการเพิ่มแสงลดแสงนะครับ ควบคู่กันนะครับ ถึงจะกดติดนะครับ แล้วก็ ปุ่มที่สองนี้จะมีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือทำได้ทั้งสองแบบนะครับ ก็คือ กดควบ ปุ่มฟังก์ชันกับ ปุ่มเพิ่มแสงลดแสงอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าเรากดปุ่มฟังก์ชันให้แสงสีขาวติดนะครับ ก่อนนะครับ เราก็ปล่อยมือออกเลยนะครับ แล้วก็กดเพิ่มแสงลดแสงได้นะครับ แต่ถ้าเราจะใช้แบบปกตินะครับ เราก็กดให้แสงมันดับนะครับ ก็คือกดฟังก์ชันให้แสงดับปุ๊บ เราก็จะใช้ พวก เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง ได้ตามปกติเลยนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากแบบที่หนึ่งนะครับ ที่ผมบอกไปนะครับ ว่า ถ้าเรานะครับจะใช้ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง แบบปกติเราต้องกดให้แสงติดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรานะครับ มาที่ พี ซี Manager นะครับ โปรแกรมนี้นะครับ กดเปิดขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ กดตรงนี้นะครับ เลือก Setting นะครับ เลือก System Setting นะครับ เลื่อนลงมานะครับ จะเห็นว่ามีสองแบบนะครับ เดี๋ยวผมเลือกแบบแรกก่อนนะครับปึ๊บ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ เราสามารถกด Hotkey ปุ่มเดียวได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะใช้ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง แบบปกติเราต้องกด ฟังก์ชันคีย์ให้มันติดนะครับ ถึงจะใช้ได้ แบบนี้เราสามารถ ขึ้นไฟแบบนี้เราสามารถกดได้แบบปกติแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็ต่อมานะครับ เป็นแบบที่สองนะครับ นี่ครับ กดติ๊กแบบที่สองแล้วนะครับ แบบที่สองจะเป็นแบบนี้นะครับ กดควบนะครับ จะใช้ได้นะครับ หรือว่า กดให้ไฟติดก่อนนะครับ ก็จะใช้ได้นะครับ ถ้าเราใช้ปกติเราก็แค่ปิดฟังก์ชันคีย์ตัวนี้นะครับ ให้แสงดับปุ๊บ เราก็จะใช้แบบปกติได้นะครับ ก็โอเคนะครับ